คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณแพนมาพร้อมกับประสบการณ์ตรงของคุณแพนที่ได้พบเจอกับเรื่องชวนหลอนขณะไปเที่ยวงานวัด เหตุการณ์ทั้งหมดเนี้ยย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสองปีที่ผ่านมาครับ คุณแพนมาพร้อมกับเรื่องนี้เลย คืนเที่ยวงานวัด มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สามกันเลยครับ สวัสดีครับคุณแพน
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ครับผมคุณแพนตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
ตอนนี้อยู่โคราชค่ะพี่
อยู่ที่นครราชสีมาอากาศเป็นยังไงบ้างที่นู่น
ใช่ค่ะโอ้จะบอกว่าร้อนมากเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่
ใช่ค่ะร้อนมาก
แล้วก็ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานี่กรุงเทพต้องบอกว่าเราเจอพายุโหมกระหน่ำฝนตกหนักมากตอนนี้อากาศข้างนอกกำลังดี เออนะฮะคุณแพนกับผมเราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ยังไม่เคยค่ะครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะพี่แจ๊ค
แล้วปกติอยู่ที่นู่นเนี่ยติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
ย้อนหลังตลอดเลยค่ะเวลาขับรถแล้วก็ก่อนนอนค่ะพี่แจ๊คมันเป็นเหมือนยานอนหลับชนิดล้มช้างอะค่ะประมาณนี้
โอ้โห ใช้คำว่าล้มช้างเลยเหรอ
<laughs>
<laughs> แค่แบบสวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังหลับคอกเลยป่ะ
ใช่ค่ะ <laughs>
นะฮะ มาคุณแพนมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับคืนเที่ยวงานวัดเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อสองปีที่ผ่านมาชื่อของวัดไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ค่ะ
นะฮะตอนนี้คุณแพนอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ที่ไหนมันมีเสียงก้องก้องไกลๆเหมือนมี เสียงอะไรสักอย่างอยู่
อยู่หอพักค่ะพี่มันจะเป็นเสียงร้านข้างๆค่ะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรเข้าใจได้นะครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้คืนเที่ยวงานวัดเป็นยังไงครับเรื่องนี้คุณแพน
ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตเล่าเลยนะคะพี่แจ๊ค
ได้เลยครับผม
ค่ะคือเรื่องนี้ค่ะมันเป็นประสบการณ์ที่แพนเจอกับตัวเองจะพูดว่า เหมือนคล้ายๆความฝันก็ประมาณนั้นค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แต่อันนี้คือเรื่องจริงนะคะคือเมื่อประมาณสองปีที่แล้วอ่ะตอนนั้นอ่ะแพนกับเพื่อนนะคะพี่ เราทำงานเป็นเซลล์เนาะ
ครับ
แล้วก็ คอยวิ่งเจอวิ่งพบลูกค้าต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้ค่ะพี่แต่ว่าวันนั้นอ่ะ
ครับ
อ่าบังเอิญว่าได้มีโอกาสนะคะไป
อืม
พบกับลูกค้าแถวๆ อ่าทางไปสนามบินสุวรรณภูมิค่ะพี่แต่ว่า
ครับ
วัดที่เจอเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่แถวนั้นนะคะอันนี้ขอบอกก่อนเนาะ
อืม
ระหว่างทางอะค่ะพี่แจ๊คระหว่างทางกลับบ้านเนาะหลังจากที่ไปธุระกับเพื่อนเสร็จแล้วอะค่ะ
ครับ
ด้วยความที่ตอนนั้นอะ เวลามันสักประมาณสักสองสองทุ่มได้ประมาณนี้ค่ะพี่
อืม
อ่าเราขับรถกลับบ้านกันนะคะแล้ว อ่าแพนก็เลยบอกเพื่อนว่าไหนๆมันก็จะถึงบ้านแล้วเนาะ วันนี้เราแวะหาข้าวกินกันก่อนไหมก่อนเข้าบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะลองท้องไปก่อนเพราะว่าอีกข้างหน้าข้างหน้ามันก็อีกไม่กี่กิโลมันก็จะลง
ครับ อืม
ทางด่วนกลับเข้าบ้านแล้วเนาะเพื่อนก็บอกว่าโอเคได้เดี๋ยวเราก็ไปหาร้านข้าวแถวนั้นแล้วกัน
ครับ
ค่ะพี่แจ๊คแล้วทีเนี้ย ระหว่างทางอะค่ะระหว่างทางที่กำลังจะลงมอเตอร์เวย์เนาะ อ่าแพนอะสังเกตว่าข้างหน้าค่ะมันจะมีวัดอยู่วัดนึงแล้วในวัดอะค่ะพี่มันจะเป็นแบบแสงสีเสียง
อืม อืม
มันเหมือนเขากำลังมีงานวัดช่วงนั้นนะคะเป็นงานประจำปีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ครับ
อ่ะแพนก็เลยบอกเพื่อนว่า อ่าถ้างั้นน่ะเดี๋ยวเราแวะ หาอะไรกินกันแถววัดข้างหน้าดีไหม
ครับ
อ่าแล้วทีนี้เพื่อนก็เลยบอกว่าได้ได้แต่ทีเนี้ยทางเข้าวัดนะคะพอเราลงมอเตอร์เวย์มาเสร็จแล้วตรงข้างหน้าวัดนะคะพี่แจ๊คถนนน่ะ
อืม
ช่วงนั้นมันกำลังก่อสร้างอยู่ค่ะเหมือนมันกำลังทำท่อหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเนาะ
ครับ
อ่ะเราก็เลยต้องวนรถอะค่ะเข้าไปจอดทางประตูหลังวัด อ่ะพี่แจ๊คนึกสภาพว่า
อืม
อันเนี้ยแทนส่งรูปให้กับทางทีมงานดูแล้วเนาะ
ครับ
ข้างหลังวัดนะคะเวลาเราขับรถไปใช่ไหมคะเลี้ยวเข้าไปในประตูวัด
อืม
ฝั่งขวามือค่ะมันจะเป็น คล้ายๆกับศาลาทรงสี
อืม
ทรงสี่เหลี่ยมอะค่ะพี่แจ๊คแล้วก็ซ้ายมือมันจะเป็นลานออกโล่งๆเลยนะคะแล้วก็จะเป็นพวกป่าพวกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม
อ่ะแล้วเสร็จปุ๊บ แพนก็เลยบอกเพื่อนว่าเราก็จอดตรงลานวัดข้างหลังแล้วกันเนาะแล้วก็เพื่อนก็เลยขับรถเข้าไปตรงลานวัดแล้วก็ในระหว่าง ระหว่างอาคารขวามือค่ะที่มันเป็นสี่เหลี่ยมๆอ่ะมันจะมีช่องที่มันเป็นเหมือนอิฐบล็อกอะค่ะพี่แจ๊คที่เราสามารถมองเห็นเข้าไปข้างในได้ว่าเฮ้ย
อืม
มันมีห้องน้ำนะ อ่าแล้วทีเนี้ยเพื่อนก็เลยบอกว่าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจอดเดี๋ยวจอดหลังห้องน้ำแล้วก็เราก็เดินเข้าห้องน้ำกันก่อนนะก่อนที่จะไปเดินเที่ยวงานวัดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊คแล้วเสร็จปุ๊บ
ครับ
อ่าเพื่อนอะลงจากรถ มันก็เดินนำหน้าแพนไปก่อนนะแต่ช่วงนั้นอะคือของแพนอะบังเอิญว่ามันมีลายมันมีสายลายเข้ามาแพนก็เลยเดิน
อืม
อ่าอารมณ์แบบประมาณว่าเดินก้มหน้าไปด้วยกดลายไปด้วยอะค่ะพี่แจ๊คก็เลยไม่ได้มองไม่ได้มองข้างหน้าระหว่างทางเดินเนาะ
ครับ อืม อืม
เสร็จแล้วปุ๊บสักพักหนึ่งอะค่ะ แพนเดินมาถึงข้างหน้าที่มันเป็นที่ที่แพนบอกว่ามันเป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมๆอะค่ะ
ครับ
กำลังจะเข้าห้องน้ำด้วยอารมณ์ที่ว่าพี่แจ๊คตอนลงมาจากรถอะแพนเห็นว่ามันมีคนเดินพลุกพล่านแบบงานวัดปกติมีแสงสีเสียงโน่น
อืม อืม
แล้วก็มองลอดช่องสี่เหลี่ยมๆอะค่ะที่แพนส่งรูปให้ดูเนาะ
อืม อืม
เห็นแบบผู้หญิงผู้ชายเด็กเล็กอะไรเงี้ยค่ะพี่แจ๊คคือกำลังต่อแถวเข้าห้องน้ำกันปกติเวลาเราไปงานวัดใช่ไหมคะ
ครับครับ
อ่ะแล้วทีเนี้ยพอแพนเดินมาเดินเดินมาถึงหน้าอาคารที่แพนบอกอ่ะเพื่อนนะคะสังเกตคือแพนเงยหน้าขึ้นมาเห็นเพื่อนอ่ะกำลังเปิดเปิดประตูกระจกอะค่ะพี่แจ๊ค
อา อา
อ่าประตูแบบอารมณ์ประมาณว่าข้างบนมันเป็นกระจกส่วนข้างล่างมันจะเป็นเป็นเหล็กอะค่ะเวลาเปิดก็จะหนืดหนืดหน่อยใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ะ แล้วเพื่อนเปิดเสร็จปุ๊บมันก็ดิ่งเข้าไปแล้วแพนอะเงยหน้าขึ้นมามองแบบเหมือนแบบกำลังงงอยู่ในใจเฮ้ยเมื่อกี้เราเดินมามันไม่มีนี่หว่า
อืม อืม
มันไม่มีมันไม่มีประตูมันไม่มีมันไม่ได้มีแบบ อ่าประมาณว่าศาลาอย่างนี้คือมันไม่มีอะค่ะพี่เราเห็นเป็นแบบที่โล่งอะ
อืม ครับ อา
อ่า แล้วเพื่อนนะคะเดินดิ่งเข้าไปในศาลานั้นเลยค่ะพี่แจ๊คเพื่อที่จะ
อา
อ่าขอเข้าห้องน้ำก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
เสร็จปุ๊บแพนอะยืนยังยืนงงอยู่ตรงหน้าประตูอยู่เลยว่า เหมือนเรากำลังมาเฮ้ยจะเข้าดีหรือว่าไม่เข้าดีวะแล้วคนที่เราเห็นเมื่อกี้อะค่ะพี่แจ๊คหายไปไหนหมด
อืม อืม
คือมันเหมือนภาพมันตัดไปเลยอะค่ะข้างหน้าคือไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยตรงตรงตรงในในศาลานั้นนะคะพี่
ครับ ครับ อืม
แล้วเสร็จปุ๊บ แพนเห็นเพื่อนเดินเข้าไปแล้วทีเนี้ยแพนก็เลยแบบ อ่าเหมือนเหมือนอารมณ์ประมาณว่าต้องรีบไปดึงให้เพื่อนออกมาแล้วแล้วระหว่างที่เดินเข้าไปในศาลาค่ะพี่แจ๊คแพนสังเกตว่า
ครับ
ซ้ายมือกับขวามือค่ะมีเป็นแท่นวางโลงศพไว้อะค่ะพี่แจ๊คทั้งซ้ายแล้วก็ทั้งขวาเลยเนาะ
อืม อืม
อ่าถ้าเป็นวัดแถวชานเมืองอะค่ะ อ่าศาลาเนี้ยมันเป็นศาลาสวดสวดพระที่ทำอะค่ะพี่แจ๊คเหมือนศาลาสวดศพอะเนาะ
ครับ ครับ
มันจะมีแค่ผ้าม่านนะคะพี่แจ๊คกั้นอยู่ตรงกลางเพื่อที่จะแบ่งเป็นศาลาหนึ่งกับศาลาสอง
อา
แต่ทีเนี้ยวันนั้นอะมันไม่มีผ้าม่านค่ะพี่มันก็เลยเห็นชัดเจนเลยว่าซ้ายมือเป็นแท่นวางโลงศพขวามือเป็นแท่นวางโลงศพ
อืม อืมอืม
อ่ะ แล้วทีนี้แพนก็เลยเดินเข้าไปเพื่อที่จะดึงเพื่อนออกมาแล้วระหว่างที่เดินเข้าไปอะค่ะจากห้องน้ำที่เราเห็นคนพลุกพล่านอะกลับไม่มีอะไรเลยกลายเป็นห้องน้ำร้างแล้วก็
อา
อ่าห้องน้ำมันจะมีสองห้องอะค่ะพี่แจ็คเดินเข้าไปเนาะ
อา อา
ห้องขวามือแพนสังเกตเห็นผู้ชายอ่าประมาณอายุก็ประมาณ
อืม ครับ
กลางๆคนนะคะสามสิบนิดๆเนาะนั่งอยู่บน บนบนอะไรสักอย่างหนึ่งจะเป็นเก้าอี้เก่าๆหรือเป็นลังเก่าๆอ่ะพี่แจ็คสังเกตคือเขาอะใส่เสื้อสีขาว
อืม อืม ครับ
ใส่เสื้อสีขาวผมเกรียนแล้วก็ เสื้อเหมือนเสื้อมะฮ่อมอะค่ะมีกระดุมอยู่ข้างหน้าแล้วก็ข้างล่างอะข้างล่างอะจะเป็นผ้าขาวม้า
อืม อืม
ผ้าขาวม้าอ่าแล้วเสร็จปุ๊บเหมือนเขาหันมามองอะค่ะหันมามองแบบงงๆว่า
ครับ
ใครใครเดินเข้ามาอะไรประมาณนี้แต่เขาได้ยิ้มยิ้มให้นะคะพี่แจ๊คแต่ไม่พูด
อื ม ๆ ๆ ครับ
อ่าทีเนี้ยเพื่อนแต่เพื่อนแทนอะ ตอนนั้นคือบอกตรงเลยว่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะโดนผีหลอกเราไม่ได้คิดว่า
อืม
ตัวเองต้องกลัวพี่อ่าเสร็จปุ๊บเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ย ฝั่งนี้มีคนว่ะเราไปฝั่งขวาก็ได้พอ
ครับ
ห้องน้ำขวามือคือไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยเป็นห้องน้ำร้างทั้งสองเลยค่ะพี่แจ๊ค
อืม
อ่าและเพื่อนก็เลยบอกว่าสงสัยเข้าผิดคือตอนนั้นไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดกันถึงขั้นว่าโดนผีหลอก
ครับ
เสร็จปุ๊บแพนอะดึงมือมันออกมาข้างหน้าพี่กำลังจะเดินออกจาก หน้าศาลาค่ะจากประตูที่เราเปิดเข้ามาตอนแรกใช่ไหมคะ
อืม
กำลังจะเปิดประตูออก และภาพข้างหน้าจากที่เห็นเป็นงานวัดพี่แจ๊คเชื่อไหมไม่มีอะไรเลย
อา เฮ้ยเดี๋ยวๆ
ไม่มีเลย
ๆ ๆ ๆ ไอ้งานวัดที่เราเห็นว่ามันมีไฟ มันมีคน มันมีเครื่องเล่นอะไรต่าง ๆมันหายไปหมดเลยเหรอ?
อ่า ใช่ค่ะ ไม่มีเลยค่ะพี่แจ๊คเหมือนอารมณ์เหมือนเราดูหนังอยู่แล้วจอมันดับเลยอะค่ะประมาณนั้น
เฮ้ย เออ เออ
คือพอเปิดออกมาปุ๊บ พี่แจ๊คเชื่อไหมข้างหน้าแพนอะมันเป็น มันเป็นเตาเผาศพอะ
เฮ้ยแม่เมนเหรอ
เตาเผาศพที่เครื่อง ใช่พูดแล้วก็ขนลุกอยู่เลยค่ะพี่
เออเออเออ
<laughs> คือมันเป็นเตาเผาศพที่เครื่องเผาศพกำลังทำงานอยู่อะค่ะพี่แจ็ค้
เฮ ย
ตอนที่เดินเข้ามาแพนกับเพื่อนเดินเข้ามาช่วงนั้นด้วยเป็นความเป็นความที่แพนบอกว่าแพนกดไลน์คุยกับตอบงานอยู่ใช่ไหมคะเลยอาจจะยังไม่ทันได้สังเกตตอนนั้นพี่
อ่า อ่า
อ่าเพราะว่าอารมณ์เหมือนเราเดินเข้างานวัดแล้วเราเห็นแบบคนพลุกพล่านมีของกินมีโน่นนั่นแต่พอเราออกมาก้าวขาออกมาจากประตูปุ๊บทุกอย่างหายไปกับตาพี่แจ็คไม่มีเลย
อืม ครับ ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บเตาเผาศพมันกำลังแบบกำลังติดเครื่องอยู่อะพี่แล้วขวามืออะ
อืม
แพนอะ เพิ่งจะหันไปเห็นว่าสัปเหร่ออะเขากำลังแบบเก็บพวกอุปกรณ์หลังจากที่เขาเผาฌาปนกิจเสร็จอะพี่แล้วตอนที่เข้ามาคือแพนไม่เห็นเขาเลยนะแพนไม่เห็นสัปเหร่อคนนั้นนะพี่แล้วแบบลุงแกประมาณว่ากำลังจะพูดว่าอีหนูเข้าได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ อืม อ่า
คือเปิดประตูเข้าไปได้ยังไงอะ
อ่า
อ่าแต่แกก็แบบทำหน้างงๆคือเหวอๆกันนะพี่แจ็ค
ครับ
อืมฉันก็เลยแบบกับเพื่อนบอก เออก็หันมองหน้ากันนะเมื่อเมื่อกี้มันคืออะไรวะ
อืม
คือความรู้สึกตอนนั้นอะสับสนมากเลยพี่แจ็คบอกตรงคือ มันนึกไม่ออกว่าสิ่งที่เราเห็นอะมันคืออะไร
ครับ ครับ
ได้แต่ได้แต่เก็บไว้ในใจแล้วก็บอกเออมันไม่มีอะไรหรอกแล้วก็
อืม
ก็เลยชวนกันกลับบ้าน
อืมอืม
<laughs> บอกเมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นเห็นเหมือนที่เห็นด้วยกันใช่ไหมว่าเราตั้งใจที่จะมากินผัดไทยหอยทอดอารมณ์ประมาณแบบอยากเดินงานวัดอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืม อืม อืมอืมอืม
อารมณ์ตอนนั้นอะพอดึกพอก้าวขาออกมาจากศาลาจากที่เคยเห็นว่ามีผู้หญิงผู้ชาย
ครับ อืม
เด็ก ต่อแถวกันกำลังจะแบบ
อืม
ทำธุระส่วนตัวเนาะกำลังเข้าห้องน้ำแล้วก็เดินซื้อของเนี่ยภาพมันตัดเลยอะค่ะมันไม่มีอะไรเลย
ครับ อืม อืม
มันมีแต่เตาเผาศพที่กำลังเผาอยู่อะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ เออ
อ่ะแล้วเสร็จปุ๊บ ก็ก็ก็ปล่อยเรื่องนี้ไปผ่านไปประมาณสองวันวันถึงสองวันเนี่ยแหละค่ะช่วงนั้น
อืม
อ่ะวัดแถวเนี้ยค่ะแพนจะบอกก่อนว่ามันเป็นวัดที่อยู่ไม่ไกลกับบ้านแพนแต่ส่วนใหญ่อะ ส่วนใหญ่แพนไม่ค่อยได้แวะที่วัดนี้บ่อยเท่าไหร่คือขับรถผ่านอย่างเดียวค่ะแจ็ค
ครับ ครับ
อ่าแล้วบังเอิญว่าวันนั้นอะเพื่อนในเฟซอะค่ะเขาก็แชร์
อืม
แชร์แบบแสดงความเสียใจด้วยนะมันเป็นแบบเหมือนกับแฟนหรือว่าญาติของของเพื่อนเขาอีกคนนึงอะค่ะ
อืม
แบบ อารมณ์วัยรุ่นนะคะแชร์ลิฟต์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเขาก็ถ่ายรูปตอนที่จัดตอนที่เป็นงานศพแล้วก็ตอนเผาอะค่ะพี่แจ็คแล้ว
อืม
ภาพที่เขาลงมาคือมันเป็นภาพที่ผู้ชายคนนั้นอะ นอนอยู่ในโรงคนที่แพนเห็นว่านั่งอยู่ในห้องน้ำห้องนั้นนะพี่แจ็ค
อืม เหรอ
คือแพนจำเสื้อเขาได้ใช่ค่ะเป็นเสื้อตัวที่เขาใส่สีเดียวกับที่แพนเห็นแล้วก็ผ้าขาวม้า
อาอา อา อา
อ่า แล้วก็แต่เรื่องนี้แพนไม่เคยเล่าให้เพื่อนที่ไปด้วยฟังนะคะวันนั้นอ่ะเพราะว่าจนทุกวันนี้ยัง
ครับ
ยังยังไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองจะโดนผีหลอกอ่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม เหมือนกับ
แล้วก็แบบ
เหมือน อืมครับอืม
ใช่ค่ะ
อ่ะเชิญฮะเชิญเมื่อกี้จะว่าอะไรอืม
ก็เลยแบบเฮ้ย <laughs> ก็เลยแบบตอนนั้นอะอารมณ์คือพอพอเจอเสร็จสองสามวันก็กะว่าเอ้ยส่งเรื่องไปเดอะโกสดีไหมเพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบฟังอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม อืมอืม
ก็เลยไม่ไม่ค่อยได้มีเวลาถึงทีเนี้ยได้มีโอกาสฟังไลฟ์สดพี่แจ๊คเป็นครั้งแรกก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าเออเราเจออย่างนี้นี่หว่า
ครับ อืม ครับครับ
เราไม่กล้าเล่าให้ใครฟังอ่ะพี่แจ๊คกลัวแบบเล่าปุ๊บเขาก็คิดว่ามันมันไม่จริงหรอกมันไม่ใช่อ่ะก็เลยเก็บเรื่องนี้มานานจนสองปีอ่ะพี่แจ๊คแล้วตัดสินใจเล่าในรายการนี้
อ่าอ่า อืมอืม ครับ อืม โอ้ขอบคุณมากเดี๋ยวนะเท่ากับว่าคืนนั้นเนี่ยตัวของคุณแพนแล้วก็เพื่อนๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไปเจอเหมือนกับเป็นมิติคู่ขนานอย่างนั้นป่ะ เห็นชัดๆว่ามันมีงานวัด
ใช่ค่ะ ประมาณนั้น
เห็นชัดๆว่าในวัดเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมันมีงานวัดก็เลยเอ้ยเดี๋ยวจะเข้าไปเข้าใจอารมณ์เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปหาผัดไทยหอยทอดในวัดกินเพราะว่างานวัดมันมีอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออพอเข้าไปถึงปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยมาอันตรธานหายไปมันกลายเป็นเมนที่กำลังเผาศพกำลังกุ่นกลุ่น
ใช่ค่ะ เผาศพใช่ค่ะ
อุ้ย
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
เออ
ประมาณนั้นเลย
แล้วคืนนั้นหลัง
เรื่องเนี้ย
เอาเอาเดี๋ยวก่อนแล้วคืนนั้นหลังจากนั้นได้กินข้าวไหม
ค่ะ ค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้กินเลยค่ะขึ้นรถปุ๊บกลับบ้านเลยแล้ว
เออ
กับเพื่อนนะคะคนขับเพื่อนเป็นคนขับน้องแพนนั่งข้าง
เออ อืมอืม
เงียบกันมาตลอดทางเลยพี่แจ๊ค
อืม
แล้วแพนอ่ะคือความ คือในใจเราคิดว่าเมื่อกี้เราไปเจออะไรมาแต่เราไม่กล้าคุยไงและเพื่อนก็แบบเงียบตลอดทางเลยแล้วก็ไม่เคยคุยถึงเรื่องนี้กันอีกเลยนะพี่
อืม อืม ครับ อืม ฮะฮะ เออเท่ากับว่าคืนนั้นเนี่ยก็อิ่มอัตโนมัติ
อิ่มอัตโนมัติเลยค่ะกลับบ้านอย่างเดียว
เออ ครับคือตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้
มันเรื่องเหลือเชื่อค่ะ
เข้าใจคือตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เผาศพเวลานั้นหรอกแต่ศพที่ถูกเผาเมื่อช่วงเย็นๆเนี่ยเขาส่วนมากเนี่ยก็จะอ่าเผาเสร็จแล้วก็ปล่อยให้ให้ให้ ให้มันให้มันเป็นความร้อนอยู่ในนั้นอะจนเช้าก็ถึงจะมาเก็บ
ใช่ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะพี่
อาจจะเป็นเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเขากำลังเพิ่งเปิดเมนเผาศพอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ นะครับโอเคคุณแพนนี่คือเรื่องราวของคืนเที่ยวงานวัด
อืม ค่ะ
ไม่ได้ไปเที่ยวงานวัดนะ
ค่ะ
ไม่มีงานวัดจริง
ไม่ได้ไปเที่ยวค่ะพี่ยังไม่ทันได้เที่ยวเลยใช่ค่ะ
ๆเออเออนะแต่เข้าไปในวัดวัดที่เป็นวัดปกตินี่แหละ แต่ก็ไปเจอเหมือนกับงานศพ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช
ได้ครับคุณแพนยังไงขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
่ใช่ค่ะ นะคะขอบคุณค่ะ
นะข้างข้างข้างบ้านที่บอกว่าเป็นร้านนี่เขากำลังร้องเพลงกันอยู่ใช่ไหม ใช่ไหม
<laughs> น่าจะเป็นร้านโต้รุ่งแล้วค่ะพี่แจ๊ค
อ๋ออ๋อโอเคเพราะว่าเสียงมันโหแล้วนอนนอนหลับเหรอ
นอนหลับค่ะเพราะว่าอีกสักพักหนึ่งก็จะเงียบแล้วค่ะพี่
อ๋อโอเคโอเคได้ครับคุณแพรยังไงขอบคุณมากๆเลยนะ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก หก ล้านรับ หก ล้าน ทั้ง iOS และ Android